วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าโลกในอีก 5 ปีข้างหน้ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหนกันแน่ เทรนด์อะไรที่มาแน่ ๆ และเทรนด์ไหนที่อาจกลายเป็นแค่เงาที่เลือนหายไปตามกาลเวลา หลายคนอาจกำลังสงสัย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าอะไรคืออนาคต คำถามนี้สำคัญมาก และคนที่ตอบคำถามนี้ได้ คือคนที่ได้เปรียบ เพราะทุกการลงทุนคือการเดิมพันกับอนาคต แต่จะทำยังไงให้เรามองอนาคตได้อย่างแม่นยำ ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ถ้าอยากมองอนาคต ให้มองสิ่งที่โลกหลีกเลี่ยงไม่ได้ ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่สิ่งที่โลกอยากได้ แต่คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องมี ต้องใช้ ต้องพัฒนา ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อน ใครจะคิดว่ารถยนต์ไร้คนขับ จะเริ่มวิ่งจริงบนถนน หรือแม้แต่การประชุมออนไลน์ จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาขนาดนี้ เพราะสิ่งที่เคยใหม่ในวันนั้นกำลังกลายเป็นของธรรมดาในวันนี้ และเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่ใหม่ในวันนี้ อีก 5 ปีข้างหน้า มันอาจกลายเป็นของที่ขาดไม่ได้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะพาไปดูว่า โลกอีก 5 ปีข้างหน้ากำลังเปลี่ยนไปในทิศทางไหน เทรนด์ระดับโลกที่เปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจครั้งใหญ่กำลังพาเราก้าวเข้าสู่ยุคอะไร และถ้าเราต้องเลือกหุ้นเพื่ออยู่กับเราไปอีก 5 ปี 10 ปี เราจะเลือกยังไง ไม่ใช่แค่หุ้นที่โตเร็ว แต่คือหุ้นที่อยู่รอดในทุกการเปลี่ยนผ่าน เราจะพาทุกคนไปเปิดโลก ไปเห็นอนาคต แล้วกลับมาวางแผนปัจจุบันด้วยมุมมองใหม่ทั้งหมด พร้อมแล้วไปกันค่ะ 1. AI และอัตโนมัติทุกอย่าง ถ้าเราพูดถึง AI วันนี้ หลายคนอาจนึกถึงแค่ ChatGPT หรือบอทที่ตอบแชทในเว็บไซต์ใช่ไหมคะ แต่ในความจริง AI กำลังจะกลายเป็นสมองใหม่ของโลกธุรกิจ และไม่ใช่แค่ธุรกิจเท่านั้น แต่รวมถึงชีวิตทุกด้านของมนุษย์เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คนขับรถแท็กซี่อาจกลายเป็นระบบไร้คนขับทั้งหมด หมอจะมี AI ที่สามารถวิเคราะห์ผล MRI ลึกถึงระดับเซลล์ และนักวิเคราะห์การเงินอาจต้องแข่งกับอัลกอริทึมที่วิเคราะห์เร็วกว่าคนเป็นพันเท่า คนจะไม่ใช่แรงงานหลักอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่จะกลายเป็นผู้ควบคุมระบบอัตโนมัติที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เหนื่อย ไม่ง่วง ไม่มีวันหยุด สิ่งนี้ไม่ใช่อนาคตไกลตัวนะคะ มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว และจะเปลี่ยนทุกธุรกิจ ทุกอาชีพ ให้ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็ว ต่อไป บริษัทไหนที่ถือทรัพย์สินด้าน AI คือบริษัทที่ถือแรงงานระดับโลกในมือ โดยไม่ต้องจ้างคนแม้แต่คนเดียวเลยค่ะ 2. Digital Infrastructure คือกระดูกสันหลังของทุกสิ่ง ทุกวันนี้เราสั่งอาหารผ่านแอป เก็บข้อมูลไว้ในคลาวด์ แต่รู้ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้อยู่บนอะไร คำตอบคือ Digital Infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลค่ะ Cloud Data Center Edge Computing คำพวกนี้อาจฟังดูเทคนิค แต่มันคือน้ำไฟแห่งยุคใหม่ พูดง่ายๆก็คือ ถึงเราจะมองไม่เห็น Data Center ด้วยตาเปล่า แต่ถ้ามันล่มเมื่อไหร่ ทั้งบริษัทอาจหยุดทำงานได้ทั้งระบบเลยนะคะ และในอนาคตที่ทุกอย่างจะเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่ตู้เย็นยันรถยนต์ โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลจะไม่ใช่แค่สำคัญ แต่มันจะกลายเป็นหัวใจของเศรษฐกิจโลก บริษัทที่ลงทุนใน digital infra ตั้งแต่วันนี้ จะกลายเป็นผู้ถือโครงสร้างของโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า 3. สุขภาพและอายุยืน โลกใบนี้กำลังแก่ลงค่ะ แต่คนทั้งโลกไม่อยากแก่ คนเรากำลังเปลี่ยนจากการรักษาโรค ไปสู่การยืดอายุ จากการกินยาเมื่อป่วย ไปสู่การกินเทคโนโลยีเพื่อไม่ให้ป่วย ลองคิดภาพตามนะคะ วันหนึ่งอาจมียาที่สามารถซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อม หรือเปลี่ยน DNA เพื่อหยุดโรคบางอย่างตั้งแต่ยังไม่เกิด วงการนี้เรียกว่าไบโอเทคหรือเทคโนโลยีชีวภาพ ซึ่งจะทำให้มนุษย์ใช้เงินไปกับสุขภาพ มากกว่าใช้เงินไปกับบ้านหรือรถอีกค่ะ 4. พลังงานสะอาดและความมั่นคงด้านพลังงาน ต่อไปนี้ พลังงานจะไม่ใช่แค่เรื่องค่าไฟหรือค่าน้ำมันแล้วค่ะ มันจะกลายเป็นความมั่นคงระดับประเทศ เพราะถ้าประเทศไหนไม่มีพลังงานของตัวเอง ก็เท่ากับต้องพึ่งพิงคนอื่นเสมอ รวมถึงแบตเตอรี่ขั้นสูง การเก็บพลังงานแบบใหม่ และระบบการผลิตพลังงานที่ไม่ต้องผ่านรัฐบาล เรากำลังเข้าสู่ยุคของพลังงานแบบกระจายตัว หรือ decentralized energy ประเทศไหนควบคุมแหล่งพลังงานตัวเองได้ จะไม่ตกเป็นเหยื่อของวิกฤตโลกอีกต่อไป และบริษัทที่ลงทุนในเทคโนโลยีนี้ตั้งแต่วันนี้ อาจกลายเป็นผู้เล่นหลักในเกมพลังงานระดับโลก 5. สงครามข้อมูลและความมั่นคงไซเบอร์ ในโลกที่ทุกอย่างเชื่อมกันผ่านอินเทอร์เน็ต สงครามอาจไม่จำเป็นต้องใช้ปืนอีกต่อไปแล้วค่ะ แค่ข้อมูลรั่ว บริษัทอาจล่มทั้งระบบ แค่ระบบถูกแฮ็ก ประเทศอาจกลายเป็นอัมพาต ข้อมูลกลายเป็นทรัพย์สิน การปกป้องข้อมูล คืออาวุธใหม่ firewall ที่ดี คือเกราะป้องกันขององค์กร บล็อกเชน คือความโปร่งใสที่ไม่มีใครปลอมแปลงได้ Quantum Security คือระบบที่แม้แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ยังเจาะไม่ได้ ใครที่ควบคุมระบบเหล่านี้ได้ ไม่ต่างจากคนที่เฝ้าประตูโลกทั้งใบเอาไว้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้คือกระแสที่โลกต้องเดินไปทางนั้น และหากคุณต้องเลือกหุ้นในอีก 5 ปีข้างหน้า ให้เลือกหุ้นที่อยู่ในเทรนด์เหล่านี้ ไม่ใช่เพราะมันดูดี แต่เพราะอนาคตมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
วิธีเลือกหุ้นจากเทรนด์ไม่ใช่แค่กระแส อย่าถามว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้น ให้ถามว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปทางไหน หลายคนมองหุ้นเป็นแค่กราฟ แต่ในความจริง หุ้นคือชีวิตของธุรกิจหนึ่ง และธุรกิจที่อยู่รอดได้ในอนาคต จะต้องไม่ใช่แค่เก่ง แต่ต้องจำเป็น แล้วเราจะเลือกยังไง กฎข้อแรกไม่เลือกหุ้นที่อยู่ปลายทาง แต่เลือกผู้สร้างเส้นทาง เวลาพูดถึง AI คนมักแห่ไปหาบริษัทที่โชว์เทคโนโลยีล้ำๆ แต่ลืมมองคนที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีนั้น AI จะโตไม่ได้ ถ้าไม่มีชิปประมวลผล รถไฟฟ้าจะไม่ได้เกิด ถ้าไม่มีผู้ผลิตแบตเตอรี่ คลาวด์จะไร้ค่า ถ้าไม่มีศูนย์ข้อมูลที่มั่นคงตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าเทรนด์คือแม่น้ำ หุ้นที่ดีคือบริษัทที่วางท่อน้ำและเก็บเงินทุกครั้งที่มีคนใช้สายน้ำ กฎข้อ 2 ต้องมีโมเดลแบบติดหนึบหรือ recurring income เราชอบที่คนต้องจ่ายทุกเดือน ไม่ใช่จ่ายครั้งเดียวแล้วจบ อย่างเช่น บริษัทที่ให้บริการคลาวด์คิดเงินรายเดือน แพลตฟอร์ม Subscription ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต หรือแม้แต่บริษัทสุขภาพที่ขายยาที่ต้องกินตลอดชีวิต รายได้ที่มาซ้ำๆ คือหมอนรองรับตลาดขาลง และคือฐานที่มั่นสำหรับการโตในอนาคต กฎข้อ 3 ต้องมี moat ที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ง่าย ๆ เพราะในโลกของการแข่งขัน มีแต่แบรนด์ที่มีภูมิคุ้มกันเท่านั้นที่จะรอด จะเป็นเทคโนโลยีเฉพาะทาง จะเป็น Network Effect จากผู้ใช้หลายล้านคน หรือความไว้ใจที่สะสมมาหลายทศวรรษ ไม่ว่าด้วยอะไร ต้องมีบางอย่างที่ทำให้คู่แข่งเลียนแบบไม่ได้ง่าย ๆ
วันนี้จะขอยกตัวอย่าง 5 หุ้นที่เรากล้าถือยาว ขอเตือนก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน แต่คือจุดเริ่มต้นของการศึกษา อยากให้คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ 1. NVIDIA หรือ NVDA หาก AI คือสมองของโลกอนาคต NVIDIA ก็คือเส้นประสาทที่ทำให้มันทำงานได้จริง ตั้งแต่ OpenAI ถึง Tesla ต่างใช้ GPU ของ NVIDIA เป็นแกนหลักในการฝึกสอน แต่สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้ NVIDIA แต่กำลังพัฒนาแพลตฟอร์มสำหรับโลก AI ทั้งใบ มันคือ Intel แห่งยุคใหม่ และอาจกลายเป็นบริษัทแม่ของปัญญาประดิษฐ์ในอนาคตค่ะ
2. Amazon หรือ AMZ คนส่วนใหญ่จะรู้จัก Amazon ในฐานะเว็บขายของ แต่คนที่ศึกษาจริงๆ จะรู้ว่ารายได้หลักของ Amazon มาจากคลาวด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทุกเว็บไซต์ใหญ่ๆ ทุกแอปมือถือที่ทุกคนใช้อยู่ แทบทั้งหมดรันอยู่บนระบบของ Amazon นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่โลกเคลื่อนไหวแบบออนไลน์ Amazon ได้ส่วนแบ่งเสมอ โดยไม่ต้องทำอะไรเลย และที่สำคัญ Amazon ไม่เคยหยุดพัฒนา จากคลาวด์ไปสู่ AI จาก e-commerce ไปสู่โครงพื้นฐานของอินเทอร์เน็ต 3. Eli Lilly ในโลกที่คนอยากอายุยืนแต่ไม่อยากแก่ Eli Lilly กลายเป็นผู้นำด้านยาลดน้ำหนักและชีวภาพที่ทั้งโลกจับตา ไม่ได้แค่ลดความอ้วน แต่มันช่วยเปลี่ยนกลไกความหิว นอกจากนี้ยังมีpipeline ยาใหม่ ด้านอัลไซเมอร์ มะเร็ง และโรคเรื้อรังอีกมากมายค่ะ หุ้นตัวนี้ไม่ใช่แค่ขายยา แต่คือเจ้าของเวลาที่มนุษย์อยากขยายออกไป 4. TSLA หลายคนอาจยังมองเทสลาเป็นแค่บริษัทรถไฟฟ้า แต่ความจริงคือเทสลาคือโครงข่ายพลังงานของโลกใหม่ นอกจาก EV Tesla ยังขาย Solar Roof พัฒนา AI สำหรับขับขี่อัตโนมัติ และล่าสุดคือ Tesla Bot หุ่นยนต์ที่ทำงานแทนมนุษย์ค่ะ 5. Palo Alto Networks หรือ PANW ในโลกที่ภัยไซเบอร์คือภัยสงคราม Palo Alto คือบริษัทที่ถือกุญแจความปลอดภัยระดับโลกก็ว่าได้ จากระบบไฟร์วอลล์อัจฉริยะ ถึงแพลตฟอร์มที่ใช้ AI ตรวจจับพฤติกรรมผิดปกติแบบเรียลไทม์และในอนาคตที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันหมด บริษัทนี้จะกลายเป็นเสมือนยามเฝ้าประตูของโลกใบใหม่ บทเรียนสุดท้าย หุ้นที่ดี ไม่ใช่เพราะมันโต แต่เพราะมันจำเป็น การลงทุนคือการมองไปข้างหน้า แต่นักลงทุนที่แท้จริง จะมองข้ามเทรนด์ชั่วคราว ไปหาความจำเป็นที่ยั่งยืน ทุกหุ้นที่คุณถือไว้ ต้องตอบได้ว่า โลกจะยังต้องใช้มันอีกไหมในอีก 5 ปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่ตอนตลาดบูม แต่แม้ในวันที่เศรษฐกิจถดถอย คนก็ยังขาดมันไม่ได้ บริษัทที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่บริษัทที่ขายดี แต่คือบริษัทที่โลกอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีมัน สุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าต้องเลือกหุ้นในโลกที่เปลี่ยนเร็วแบบนี้ อย่าเลือกจากแค่กราฟสวย แต่ให้เลือกจากความลึกของเทรนด์และความจำเป็นของธุรกิจที่โลกต้องพึ่งพา
เพราะการลงทุนที่แท้จริง คือการซื้อส่วนหนึ่งของอนาคต และวางใจว่า บริษัทนั้นจะยืนหยัดอยู่ได้ แม้ในวันที่โลกทั้งใบสั่นสะเทือน แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ